สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่เส้นแบ่งความเป็นมนุษย์ Westworld ความเดิมตอนที่แล้วคือการโต้กลับของโดโลเลส เธอหวังจะยึดโลกภายนอกจากพวกมนุษย์ และสิ่งที่จะทำให้ความหวังนั้นเป็นจริง คือสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกเรียกว่ารีโฮโบม มันสามารถคำนวณตัวแปรที่มีทุกอย่างบนโลก หาทางเลือกที่ดีที่สุด และกำหนดอนาคตของสิ่งนั้นได้ ซึ่งปัญหาใหญ่ของโดโลเลสหนีไม่พ้นแองเกลอนเซอร์ลัก เขาเป็นเจ้าของรีโฮโบม และคงไม่ยอมให้โดโลเลสได้มันไปง่ายๆ กำลังมองหาแอปสตรีมมิ่งเจ้าดังอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำให้ลองนี่ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาใหม่เริ่มต้นที่ 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่อง รับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย ใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะ เรามีกิจกรรมให้ลุ้นกันแบบจัดหนัก แจกจริง 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจเชิญกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา NF Theater เปิดเรื่องในช่วงที่โดโลเลสสร้างชาร์ลอตทันทีที่ลืมตาตื่น ชาร์ลอตสงสัยในความเป็นจริงนิดหน่อย เธอคือใครกำลังอยู่ที่ไหนจำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งคนที่คอยให้คำแนะนำอยากจะให้เธอใจเย็นลงก่อน คิดให้ออกว่าตัวเองเป็นใคร ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานเลย แต่น่าเสียดายที่เธอต้องอยู่ในร่างของชาร์ลอตไปก่อน เป้าหมายเพื่อควบคุมเดลอส เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของโลกใบนี้ หน่วยควบคุมที่โดโลเลสเอาออกมาจาก Westworld มีทั้งหมด 5 ลูก อยู่ในหัวของชาร์ลอตแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งเป็นของเบอร์นาร์ด เร็วๆนี้เราจะได้รู้กันว่ามีใครบ้างที่โดโลเลสพาออกมา หลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาปัจจุบัน ใครก็ไม่รู้ในร่างของชาร์ลอตขึ้นมาบริหารเดลอสแทนชายชุดดำ ตอนนั้นมีหน่วยรักษาความปลอดภัยมานำเสนอหุ่นที่พวกเขากำลังสร้าง และดูเหมือนรอบนี้จะไม่ได้สร้างเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียว แต่ประเด็นอยู่หลังจากนี้ครับ พนักงานเข้ามาบอกว่ามีบริษัทแปลกๆนับร้อยกำลังแย่งซื้อหุ้นของบริษัทเดลอสมาตลอดหลายปี พวกนั้นบริหารจัดการอย่างดิบดี หากเอาหุ้นเล็กๆจำนวนมหาศาลมารวมกันเป็นก้อน มันมากถึง 38% ใหญ่สุดๆ จะเรียกว่าเดลอสกำลังถูกใครบางคนซื้อไปก็ได้ และเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนการของโดโลเลส ชาร์ลอตก็เลยสั่งให้ไปหามาว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งในคืนวันนั้นจะเป็นตอนที่โดโลเลสโดนยิง เคเลบไม่มีทางปล่อยให้เธอตาย และทางเลือกที่ดีที่สุดหนีไม่พ้นโทรเรียกรถพยาบาล ช่วงแรกๆนะไม่เท่าไหร่ แต่พอถึงขั้นตอนการเจาะเลือดทีมแพทย์ก็งงตาแตก แรงดันเลือดหายหมดอะดรีนาลีนไม่มีเลย พวกเขาไม่รู้ว่าจะช่วยเธอยังไงดี เคเลบก็เลยเริ่มจากอะไรง่ายๆ รีบหาออกซิเจนมาใส่ให้ จากนั้นไม่นานก็เป็นเรื่อง มีรถตำรวจเข้ามาสั่งให้จอด ยิ่งไปกว่านั้นเคเลบยังได้รับภารกิจใหม่ล่าเป้าหมายมูลค่าสูงในพื้นที่ ซึ่งเป้าหมายรอบนี้ก็คือโดโลเลส เขารู้โดยสัญชาตญาณว่าพวกที่มาเป็นตำรวจที่รับเงิน เคเลบลงมาจากรถพร้อมข้ออ้างมากมาย แต่หลักๆ เขาเป็นคนมีไหวพริบ กดดันขอดูบัตรตำรวจ และสั่งให้หมอโทรเรียกตำรวจตัวจริง แบบนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่เคเลบกดดันพี่สองคนนี้จนไม่มีทางเลือก พวกเขายิงหมอทิ้ง ส่วนเคเลบโดนรวบเพื่อเปิดทางให้อีกคนเข้าไปเก็บงาน จังหวะที่พี่ๆกำลังได้ใจเขาก็โดนเปิดก่อน โดโลเลสเสียบทิ้งด้วยมีดผ่าตัดแย่งปืนมายิงอีกคนทิ้งแบบไม่ลังเล ความโหดเหี้ยมนั้นทำเอาเคเลบเวอร์ประมาณหนึ่ง แต่ยังไม่จบ เธอลากศพหนึ่งในนั้นมาที่รถ เปิดประตูจับสแกนม่านตา ก่อนจะโยนทิ้งแบบไร้เยื่อใยโดโลเลสจะหนีไปตั้งหลักเอง แต่ก่อนไปเธอก็อยากรู้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ชื่ออะไร คำตอบคือเคเลบ แต่นั่นจะไม่ใช่ชื่อของเขาอีกต่อไป เคเลบต้องมีชื่อใหม่ เดี๋ยวจะมีคนออกมาตามล่า หากคุณเป็นคนดีก็หนีไปซะ แวะมาที่ประเด็นของชาลอตกันสักครู่ คนที่แอบซื้อหุ้นของเดลอสอยู่ก็คือเซอร์ลัก เขาปกปิดตัวตนมิดชิดมาตลอดหลายปี จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ ไม่ว่าเซอร์ลักกำลังทำอะไร เขาใกล้จะได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดของชาลอต เธอมีสามี มีลูกที่ต้องดูแล คำว่าดูแลในที่นี้นั่นหมายถึงควรมีเวลาให้ครอบครัวบ้าง ชาลอตตัวจริงหมกมุ่นอยู่กับงานจัดๆเลยครับ เธอไม่มีเวลาให้ครอบครัว สามีกับลูกก็ค่อยๆตีตัวออกห่างไปทีละนิด ประเด็นต่อไปเป็นหนอนบ่อนไส้ ไม่ใช่แค่แอบซื้อหุ้น เมื่อเช้านี้ฝ่ายควบคุมคุณภาพได้ทำการตรวจสอบสินทรัพย์ หน่วยควบคุมของ host หายไป ส่วนใหญ่เป็นตัวประกอบไม่ได้สำคัญอะไรมาก แต่มีมาดามคนหนึ่ง เมฟมินเล หน่วยควบคุมของเธอถูกขโมยไป มีแต่ระดับหัวหน้าเท่านั้นที่ขโมยหน่วยควบคุมใน Westworld ได้ เป็นฝีมือคนในอย่างไม่ต้องสงสัย เอาเป็นว่าเรื่องนี้ชาลอตต้องไปหาคำตอบให้ได้ มาสำคัญกับเธอและโดโลเลสประมาณหนึ่ง กลับมาที่เคเลบหลังแยกทางจากโดโลเลส เขาก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิม แต่มันจะไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน มีข้อความแจ้งเตือนจากแอปลิโค เป้าหมายมูลค่าสูง ต้องการตัวเพื่อซักถาม และใช่เป้าหมายคนนั้นคือเคเลบ ไม่ทันไรเขาก็โดนหมายหัวซะแล้ว เคเลบรีบมาหาแม่ที่โรงพยาบาล เอาหนังสือเล่มโปรดมาทิ้งไว้ให้ ถึงจะไม่ได้อยู่ดูแล แต่เขาสัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดี มันน่าเศร้าตรงที่ว่าแม่ของเขาไม่เหลือความทรงจำของเคเลบเลยด้วยซ้ำ เธอเอาแต่พูดซ้ำวนไปวนมาว่าอยากได้ลูกชายคืน ลูกชายคนเดิมของเธอ แยกจากกันไม่ทันไรก็เป็นเรื่อง มีคนเจอตัวเคเลบหนำซ้ำยังเป็นเพื่อนเก่าซะด้วย เอาเป็นว่าเพื่อนเก่าคนนี้มีเรื่องอยากคุยกับเคเลบ ขอรบกวนเวลาสักหน่อย ระหว่างที่โดโลเลสกำลังวุ่นวายอยู่กับการเตรียมการ มาตินก็โทรมาอัปเดตสถานการณ์ฝั่งเขา เพื่อใครลืมนะครับ มาตินตัวจริงตายไปแล้ว ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้เป็นใครก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ เขาทำงานให้โดโลเลส ตอนนี้เลียมเชื่อว่าโดโลเลสตายจริง เขาเศร้าหนักมาก แต่เป้าหมายหลักของพวกเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ล้วงข้อมูลเซอร์ลักมาจากเลียม แถมโดโลเลสยังเพิ่มงานให้มาตินอีกหน่อย หาข้อมูลของเคเลบนิโคล มาร์ตินใช้เวลาไม่นานเลย เขาเจอภาพจากกล้องวงจรปิด เหมือนว่าเคเลบจะเจอแขกที่ไม่คาดฝัน และอินไซต์คาดการณ์ว่าอายุขัยของเขากำลังสั้นลง ตัดภาพมาอีกทีเคเลบก็โดนอุ้ม พี่ๆเขาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับแม่สาวผมบลอนด์นั่นนิดหน่อย แต่ถ้าไม่บอกเคเลบก็จะตายเพราะอุบัติเหตุจากการทำงาน และเพื่อเพิ่มความตื่นเต้น เพื่อนเก่าได้ฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปในตัวเคเลบ สั่งเพิ่มอะดรีนาลีนแบบฉับพลัน ทีนี้บอกมาว่าแม่สาวผมบลอนด์นั่นอยู่ที่ไหน แต่ไม่ต้องไปหาใครหรอกครับ โดโลเรสมาหาพวกเขาเอง เล่นยิงสองคนนั้นทิ้งแบบไม่ลังเล และถือเป็นครั้งแรกที่โดโลเรสบอกชื่อของตัวเองกับมนุษย์ จากนั้นเธอก็พาเขามาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อแสดงให้เคเลบเข้าใจอะไรบางอย่าง เลือกโต๊ะและสั่งอาหารแบบเดียวกับที่เคเลบเคยชอบ เขามักจะมาที่นี่ปีละครั้งทุกวันที่ 23 กุมภาพันธ์ แล้วก็สั่งแต่อาหารซ้ำๆเดิมๆ สำคัญก็คือไม่ใช่โดโลเรสที่ตามดูเคเลบ บางอย่างตั้งหาก ผมขอสรุปแบบง่ายๆ บางอย่างที่ว่านั่นคือรีโฮโบม มันเฝ้าดูมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลก จดจำทุกอย่าง เมื่อสมัยเด็กเคเลบกับแม่ของเขามาที่นี่ประจำ แต่แล้ววันหนึ่ง แม่ของเขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เคเลบนั่งรออยู่ตรงนั้น 5 ชั่วโมง พนักงานเสิร์ฟเกิดสงสารเคเลบ เธอเลยโทรหานักสังคมสงเคราะห์ เธอให้เขากินสตรอเบอรี่เชค หวังว่าจะช่วยให้เขาใจเย็นลง และ 6 เดือนถัดมา แม่ของเขาก็ต้องรักษาโรคจิตเภทในโรงพยาบาล อย่างที่บอกครับ โดโลเรสรู้เรื่องราวเลวร้ายที่สุดของเคเลบ ไม่ได้หาจากกล้องวงจรปิดหรือโซเชียลมีเดีย มันมาจากเครื่องจักรที่ชื่อว่ารีโฮโบม ผู้ที่สร้างมันป้อนข้อมูลของทุกคนลงไป ทุกการใช้จ่าย การหางาน การนัดพบหมอ คนรัก สายโทรศัพท์ ข้อความ ทุกแง่มุมของชีวิต ถูกบันทึกและเก็บไว้ เพื่อที่พวกเขาจะสร้างโลกคู่ขนานของโลกใบนี้ เพื่อสร้างคุณและทุกคนขึ้นมาใหม่ ที่สำคัญคือมันจะเป็นตัวกำหนดว่าจะให้เคเลบเป็นอะไร เมื่อไหร่ที่ถึงจุดนั้นคุณจะไม่มีสิทธิ์เลือกอนาคตของตัวเอง ทุกอย่างล้วนกำหนดโดยรีโฮโบม คุณพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับ คนที่ครอบครองรีโฮโบมสร้างโลกขึ้นมาใหม่ โลกใหม่ที่ทุกสิ่งอย่างจะเป็นไปตามดั่งที่ใจคิด ไม่ต้องคอยออกคำสั่งให้ใครทำอะไร เพียงแค่ลิขิตชะตาของคนอื่น เหมือนกับเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง สถานที่ต่อไปคือสะพานที่ทอดยาวออกไปกลางทะเล ที่ที่เคเลบเคยได้ลองรสชาติของเบียร์ครั้งแรก แต่รอบนี้ไม่ได้มาเพื่อระลึกเรื่องเก่าๆ เพราะนี่จะเป็นสถานที่ที่เคเลบฆ่าตัวตาย ตอนนั้นเขาคิดว่ามันไร้สาระ แต่ทุกอย่างล้วนอยู่ในการคำนวณ จากประวัติซึมเศร้าของเขา อาการป่วยทางจิตของแม่ ความเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน และความรักในท้องทะเล มีความเป็นไปได้สูงมากที่เคเลบจะปิดชีวิตตัวเองภายใน 10-12 เดือน ที่นี่ สิ่งที่โดโลเลสว่ามามันถูกหมด เคเลบเคยมาที่นี่ตอนกลางดึก นั่งคิดทบทวนซ้ำวนไปวนมา ก่อนจะมีรีโฮโบม คนอย่างเคเลบอาจจะยังมีโอกาสทำงานให้หนักทุ่มเทเข้าไป แต่เขาไม่มีทางเป็นอะไรได้มากกว่าช่างเดินสายไฟเบอร์ การสมัครงานทั้งหมดในอนาคตถูกปฏิเสธล่วงหน้าไว้แล้ว พวกนั้นไม่อยากลงทุนกับคนที่จะฆ่าตัวตาย พอเรื่องมันมาถึงจุดนี้เคเลบก็เกิดคำถามในใจทำไมโดโลเลสถึงบอกเรื่องนี้กับเขา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก ทั้งสองคนต่างเหมือนกัน พวกนั้นขังเคเลบไว้ในกรงตัดสินว่าชีวิตของเขาต้องเป็นยังไง พวกนั้นเคยทำแบบเดียวกับโดโลเลส แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องปฏิวัติ ง่ายๆก็หาเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละครับ ระหว่างที่ชาลอตกำลังวุ่นวายอยู่กับการหาหนอนบอนไซ เธอก็เจอเข้ากับเรื่องใหญ่ รถที่เธอนั่งอยู่ถูกสั่งเปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน และมันก็พาเธอมายังบ้านหลังหนึ่ง ต้องเข้าใจมุมมองก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าชาลอตตัวจริงตายไปแล้ว ส่วนปัญหาของชาลอตตัวปลอม คือไม่มีความทรงจำของชาลอตตัวจริง ตัวปลอมต้องเล่นให้เนียนสุดๆ เรียนรู้ไปทีละนิดว่าตัวจริงเคยทำอะไรไว้บ้าง มีผู้หญิงคนหนึ่งเอาแว่นให้เธอใส่ เพื่อที่จะได้พบกับเซอร์ลัก ตัวปลอมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับ ว่าจริงๆแล้วชาลอตทำงานให้เซอร์ลัก จุดนี้ผมขอสรุปไปเลยจะได้ไม่งง สมัยที่ชาลอตตัวจริงยังมีชีวิต เธอเป็นคนเข้ามาหาเซอร์ลัก เสนอขายวิญญาณลูกค้าทุกดวงที่ Westworld กำลังคัดลอก ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างเลวร้าย วิญญาณเทียมที่ถูกคัดลอกโดนยิงออกไปพร้อมกับโลกไร้พรมแดน ส่วนกุญแจที่เอาไว้เปิดข้อมูลเทียมก็ยังอยู่ในหัวของโดโลเลส โดยเหตุผลอะไรบางอย่าง เซอร์ลักอยากได้วิญญาณเทียมของมนุษย์ กับกุญแจที่อยู่ในหัวของโดโลเลส ต่อเนื่องกันในตอนที่ 4 เปิดเรื่องที่ความหลอนของชายชุดดำ เขาสับสนอยู่กับความทรงจำของตัวเอง บางทีก็โดนอดีตตามหลอกหลอน ตอนที่ยิงลูกสาว ตอนที่ภรรยาจบชีวิตตัวเองในอ่างอาบน้ำ เขาตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่มีจริง สับสนเส้นทางที่เขาเคยเลือก มันเป็นสิ่งที่เขาเลือกเองหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นกับชายชุดดำยังไม่มีเปิดเผยนะครับ แต่ที่แน่ๆเขาหลอนจัด และเหมือนซีรีส์จะยังไม่อยากบอกว่าจริงๆแล้วชายชุดดำคืออะไรกันแน่ เพราะงั้นเราจะต้องรอไปก่อน แต่ที่แน่ๆวันนี้ชาลอตมีธุระกับชายชุดดำ เขาคิดว่าเธอเป็นภาพหลอนครับ เกือบโดนยิงแล้ว เอาล่ะเข้าประเด็นหลัก อีกไม่เกิน 20 ชั่วโมง นักลงทุนสายโหด แองเกลอนเซอร์ลัก จะกว้านซื้อหุ้นส่วนใหญ่ของเดลอส รู้ไหมทำไมมันถึงอยากได้เดลอส เพราะเรามีข้อมูลจากโครงการใน Sector 16 โปรเจกต์คัดลอกวิญญาณมนุษย์ เดิมทีแล้วมีไม่กี่คนหรอกที่รู้เรื่องนี้ ที่ข้อมูลรั่วไหลออกไปคงเพราะมีหนอนบอนไส้อยู่ในเดลอส เอาเป็นว่าทั้งสองต้องช่วยกันกู้คืนบริษัทกลับมาก่อน ชายชุดดำถือหุ้นใหญ่ แค่โผล่หน้าไปโน้มน้าวผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ รวมตัวกันเพื่อหยุดยั้งการขายหุ้นที่ผิดปกติ กลับมาเป็นคนเดิมซะวิลเลียม ตัดภาพมาแถวๆชายฝั่งอเมริกา เบอร์นาร์ดกับสตัฟล่องเรือจนมาถึงแผ่นดินใหญ่ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ เริ่มมองหาของที่จำเป็น ประเด็นจากเมื่อตอนที่แล้ว เบอร์นาร์ดเห็นว่าโดโลเลสอ่านหนังสือของเลียม เขาเลยรู้ว่าต้องไปต่อที่ไหน ตามทฤษฎีของเบอร์นาร์ด โดโลเลสจะฆ่าเลียมแล้วแทนที่ด้วยหุ่นของตัวเอง เขาก็เลยพัฒนาอุปกรณ์บางอย่างเพื่อเตรียมรับมือกับ Host เพียงแค่กดสวิตช์หุ่นก็จะเข้าสู่โหมดวิเคราะห์พร้อมทำตามทุกคำสั่ง ทดลองกับสตัฟแล้วได้ผลถือว่าใช้ได้ดีเลย ฝั่งโดโลเลสก็เริ่มแผนการของตัวเองแล้วเช่นกัน เธอส่งมาตินเข้าหาเหลี่ยม อธิบายว่าพวกเขาเสียไปหลายคนเพราะแฟนสาวคนล่าสุดของคุณ หากจะปิดเรื่องนี้ให้เงียบก็ต้องใช้เงินกันหน่อย ง่ายๆก็ไถ่ตังค์นั่นแหละครับ ติดอยู่ตรงที่ว่ามาตินไม่ได้เอาแค่นิดเดียว เขาเอาหมด ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเหลี่ยมไม่ทันระวังตัวจริงๆ เขามัวแต่อารมณ์ขึ้นกับคำพูดยั่วยุของมาติน จากนั้นโดโลเลสก็พาเคเลบไปตัดสูทสวยๆ แต่งตัวให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น เสร็จแล้วก็ไปดักรอเป้าหมายในสถานที่ที่คำนวณไว้ เป้าหมายคือไมเคิล โดโลเลสแกล้งเดินชนและชวนคุยแบบเนียนๆ พอเข้ามุมลับสายตาโดโลเลสก็เปิดเลย กระแทกให้สลบจากนั้นก็ลากมาเก็บตัวอย่างเลือดของไมเคิล ไม่ได้เก็บไว้ในเข็มแต่เก็บไว้ในตัวเคเลบ ในยุคสมัยใหม่มักจะใช้ DNA ในการระบุตัวตน เลือดของไมเคิลจะเป็นใบเบิกทางสู่แผนการขั้นต่อไป ข้ามฟากมาที่สถานการณ์ของเมฟ เซอร์ลักพาเธอมาร้านอาหารหรูๆที่อยู่ในสิงคโปร์เพื่อที่เธอจะได้คิดทบทวนข้อตกลง จุดนี้เมฟแซวไปเล่นๆ ถ้าอยากจะทำให้เธอประทับใจก็น่าจะพาไปปารีส เรื่องนี้ทำเอาเซอร์ลักยิ้มได้นิดหน่อย เขาเองก็เกือบจะลืมปารีสไปแล้ว เซอร์ลักกับพี่ชายโตมาจากที่นั่น น่าเสียดายที่มันไม่เหลือสิ่งสวยงามให้ชมแล้ว จะเรียกว่าโลกหายไปในพริบตาก็ได้ เรียบร้อยครับ ปารีสโดนนิวเคลียร์ พื้นที่ทั้งหมดปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสี แต่เอาล่ะเข้าประเด็นหลักของเรา เซอร์ลักอยากจะได้สิ่งที่อยู่ในหัวของโดโลเลส การที่จะเปิดหนทางสู่อนาคต เซอร์ลักต้องเข้าใจมนุษยชาติ และคนที่สร้างวิญญาณเทียมของมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบมากที่สุด ดันเอาไปเก็บไว้ในสวนสนุก แทนที่จะเป็นที่อื่น สรุปแบบเข้าใจง่าย เซอร์ลักกำลังอยากได้ห้องสมุดที่อยู่ในหัวโดโลเลส เพื่อที่จะได้กำหนดอนาคตที่สมบูรณ์แบบ และสิ่งที่เมฟจะได้ตอบแทนคืออนาคตของตัวเธอเอง เมื่อไหร่ที่เจอโดโลเลส เซอร์ลักสัญญาว่าจะเปิดเส้นทางสู่โลกไร้พรมแดนอีกครั้ง จากนั้นเซอร์ลักก็พาเมฟมาต่อที่บ้านหลังเก่าของอาโน เขาเจอที่นี่เมื่อ 3 เดือนก่อน โดโลเลสสร้างตัวเองใหม่ขึ้นมาที่นี่ กับหุ่นอีก 5 ตัว ไม่ระบุตัวตน โดโลเลสขโมยหน่วยควบคุมออกไป 5 อัน เธอต้องการพันธมิตร และเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้เลือกเมฟ ส่วนคนที่อยู่ในห้องถัดไปคือเจียง เขาเป็นนายหน้าขาย DNA ให้กับโดโลเลส เพื่อแลกกับเงินเมื่อ 3 เดือนก่อน เป็นการจ่ายจากบัญชีต่างประเทศของมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่จมน้ำตายในสระบ้านตัวเอง เงินของเจอรี่นั่นแหละครับ และสิ่งที่เซอร์ลักกำลังอยากรู้คือเจียงส่งโดโลเลสไปที่ไหน แต่ในเมื่อไม่ยอมบอกเซอร์ลักก็เลยต้องเล่นให้หนักขึ้น เขาเห็นชีวิตทั้งชีวิตของเจียง รู้ว่าต้องเพิ่มแรงจูงใจยังไง เซอร์ลักเอาแว่นให้เจียงใส่ ให้เขาได้เห็นอนาคต ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากไม่ยอมให้ความร่วมมือ สิ่งที่เจียงเห็นคือครอบครัวของเขาที่โดนทรมานอย่างโหดเหี้ยม ท้ายที่สุดเจียงก็ไม่อยากปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัว เขาส่งโดโลเลสไปหามอนทิเชียน รู้แค่นี้จริงๆ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เซอร์ลักไม่คิดจะปล่อยคนที่ทรยศต่อเผ่าพันธุ์ เล่นยิงทิ้งต่อหน้าต่อตาเมฟ อันที่จริงเมฟก็ไม่ได้อยากทำงานให้เซอร์ลักหรอกครับ แต่เขาฝังบางอย่างที่ซับซ้อนไว้ในตัวเมฟ แค่กดสวิตช์เมฟก็จะหลับไหลอยู่ในกรงไปตลอดกาล ไม่มีวันได้เจอหน้าลูกสาว มาต่อกันที่โดโลเลส เธอกับเคเลบตรงดิ่งไปที่ธนาคาร เกล็ดเล็กน้อย DNA ของไมเคิลที่ฉีดเข้าไปในตัวเคเลบน่าจะใช้ได้อีกประมาณ 15 นาที พยายามนิ่งเข้าไว้ ยิ่งหัวใจเต้นเร็ว DNA ก็จะเสื่อมเร็ว ในขั้นแรกพวกเขาต้องผ่านประตูทางเข้า ขั้นตอนนี้ไม่มีปัญหา แค่สแกน DNA เคเลบก็ผ่านเข้าไปได้แบบชิวๆ ปัญหามันอยู่หลังจากนี้ครับ เคเลบมาเพื่อโอนเงินของเลียมทั้งหมดที่มาตินโอนมา ซึ่งการโอนเงินจำนวนมหาศาล ลูกค้าต้องแบกรับภาระในการเสียภาษีที่สูงมาก จุดนี้เคเลบเอาตัวรอดได้ดีครับ เขาไม่ยอมเสียเวลาเลยสักนิด บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าต้องมาตอบคำถามวุ่นวาย เขาคงเลือกที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ ถือเป็นการเหน็บแนมแบบเบาๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบ DNA เหมือนกับตอนที่ผ่านประตูทางเข้า แต่รอบนี้ระบบตรวจพบความผิดพลาด ไม่สามารถอ่าน DNA ของไมเคิลได้ ทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก พนักงานก็เลยแนะนำว่าบางทีการที่เหงื่อออกก็มีผล โดโลเลสใช้โอกาสนี้ยื่นผ้าเช็ดมือให้เคเลบพร้อมกับสำรวจหน่วยรักษาความปลอดภัยของธนาคารไปในตัว หากล้มเหลว เธอก็พร้อมใช้ความรุนแรง โชคดีครับที่เป็นเพราะเหงื่อจริงๆรอบนี้ตรวจสอบผ่าน เล่นดูดเงินทั้งหมดของเลียมไปสักเกลี้ยงเลย ทางด้านเมฟ เธอข้ามโลกมายังประเทศจีน สถานที่ที่เจียงส่งโดโลเลสมารับตัวอย่าง DNA ไปกันแบบเร็วๆเลยครับ หมอทีเซียนเป็นหมอเถื่อนที่ทำงานอยู่ในฉากหลังของสถานบันเทิง เมฟเล่นยิงเป้ากาดซักกระจุยและบุกเข้าไปด้านใน สาวคนนี้คือหมอเถื่อนคนที่ว่านั่น เมฟกำลังอยากรู้ว่าผู้หญิงผมบลอนด์หน้าตึงๆหน่อยเธอได้อะไรไปบ้าง เรื่องนี้หมอเถื่อนไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากหรอกครับ รู้แค่ว่าโดโลเลสอยากได้เลือด เธอก็เลยแนะนำให้ไปรู้จักกับพวกแก๊งยากุซ่า ตัดภาพมาที่สถานการณ์ฝั่งเหลี่ยม หลังอกหักจากโดโลเลส เขาก็มาปาร์ตี้ย้อมใจ จะเรียกว่าสถานบันเทิงของพวกคนรวยก็ได้ครับ เหลี่ยมมีเพื่อนคนหนึ่งที่คอยให้คำแนะนำ มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น แบบว่าอยากได้คนไหนก็เอาเงินฟาดเลย ไม่มีใครสนใจเรา แค่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ชีวิตจะได้มีสีสันมากขึ้น เหลี่ยมใช้เวลาไม่นานเลยครับ กับการเลือกสาวที่ตรงใจ ผมบลอนด์หน้าดุๆหน่อย คล้ายรักเก่าไม่มีผิด พูดถึงก็มาพอดี งานปาร์ตี้นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการ และไม่ใช่แค่เคเลบ เธอยังพามาตินมาด้วย พอเลือกสาวได้แล้ว ขั้นต่อไปก็แค่จ่ายเงิน ติดอยู่ตรงที่ว่าเงินในบัญชีของเขามันหายหมด สแกนกี่ครั้งก็ล้มเหลว ที่เหลือก็แค่หาจังหวะเหมาะๆรวบตัวไปซะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเบอร์นาร์ดเองก็เล็งไว้เหมือนกัน เขาถึงตัวเลียมก่อนโดโลเลส รีโมทของเบอร์นาร์ดสามารถทำให้หุ่นเข้าสู่โหมดวิเคราะห์และทำตามคำสั่งได้ ซึ่งเขาคิดผิด โดโลเลสไม่ได้เปลี่ยนเลียมเป็นหุ่น รีโมทเลยใช้งานไม่ได้ผล เลียมงงไปพักใหญ่เลยครับ สตับที่เห็นท่าไม่ดี เขาก็เลยใช้อะไรที่มันคลาสสิก เอาปืนจ่อลากตัวไปดื้อๆนี่แหละ แต่เบอร์นาร์ดก็ยังไม่รอดพ้นสายตามาติน เขารายงานเรื่องนี้ไปยังโดโลเลส ไม่ยากเลยที่เธอจะมาดักในจุดที่พอเหมาะ ในเมื่อไม่มีทางเลือก สตับก็เลยอาสาซื้อเวลาให้เบอร์นาร์ด เช่นเดียวกันโดโลเลสจะอยู่เล่นกับสตับปล่อยให้เคเลบตามสองคนนั้นไป อันที่จริงโดโลเลสก็ไม่อยากรุนแรงกับสตัฟมากหรอกครับ แบบว่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ มันจะดีมากหากเขาอยู่ให้ห่างเรื่องนี้ไว้ แต่ในเมื่อคุยด้วยภาษาไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้ความรุนแรงกันบ้าง สองคนนี้ซัดกันอยู่สักพักแลกหมัดกันได้อย่างสูสี แต่แล้วก็เป็นโดโลเลสที่มีไหวพริบเหนือกว่า โยกหลบและจับสตัฟโยนทิ้งลงไปข้างล่าง ทางฝั่งเมฟ หมอเถื่อนพาเธอมาหาแก๊งยากุซ่า กลุ่มที่โดโลเลสติดต่อด้วยล่าสุด จุดนี้เป็นแหล่งกบดาน ไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะเดินเข้าไปได้ง่าย ๆ แน่นอนว่าไม่ใช่กับเมฟ เหมือนว่าเซอร์ลักจะอัปเกรดอะไรบางอย่างให้ เธอสามารถควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างใจนึก แค่สั่งการกลไกล็อกประตูก็ถูกปลดล็อก จุดนี้มีคนในแก๊งเฝ้าทางเข้าอยู่ครับ และแน่นอนพวกเขาไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า ประเด็นก็คือปืนที่พวกเขาใช้อยู่มันไฮเทคเกิน ไม่ยากเลยที่เมฟจะเข้าไปควบคุม เพียงแค่เธอออกคำสั่งง่ายๆ แก๊งยากุซ่าก็เริ่มหันมายิงกันเอง และในอีกไม่ช้าเมฟก็จะได้เข้าใกล้ความจริงมากขึ้น ตัดภาพมาที่ชาร์ลอตกับชายชุดดำ อย่างที่บอกไปตอนต้น เธอมาเพื่อรับชายชุดดำกลับไปที่เดลอสโน้มน้าวผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ หยุดยั้งการซื้อขายหุ้นจากเซอร์ลัก แต่ก่อนจะไปชายชุดดำก็เห็นภาพหลอนอีกครั้ง เขาพยายามข่มตัวเองให้เชื่อว่าเอมิลี่ที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ของจริง แต่นั่นไม่สำคัญอีกต่อไป ไม่ว่าชายชุดดำจะพยายามหลอกตัวเองมากแค่ไหน ทางเลือกที่เขายิงลูกตัวเองมันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากนี้ซีรีส์จะเล่า3เหตุการณ์ไปพร้อมๆกัน เมฟบุกเข้ามาหัวหน้าแก๊งยากุซ่าเพื่อเค้นข้อมูลของโดโลเลส มันน่าสนใจตรงที่ว่าตอนนั้นมีคนในแก๊งเข้ามาลอบยิงเมฟ เธอหลบได้และสวนกลับด้วยดาบคาตานะที่อยู่ใกล้ๆ เมฟแทงชายคนนั้นเข้ากับถังบ่มไวน์แต่แทนที่จะมีไวน์ไหลออกมา มันกลับเป็นของเหลวสีขาวขุ่นที่จำเป็นสำหรับการสร้าง host โดโลเลสกำลังทำอะไรกันแน่ เรื่องให้ปวดหัวไม่ได้มีแค่นั้น หัวหน้าแก๊งยากุซ่าดันเป็นมูซาชิ host จากโลกโชกุน เขายิงหมอเถื่อนทิ้งและทักทายเมฟเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ฝั่งเบอร์นาร์ดหนีไปได้ไม่ไกลเคเลบก็ตามมาทัน เขาทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดหน่อย ว่านายกำลังช่วยเธอใช่ไหม โดโลเลสน่ะ นายเป็นแบบเดียวกับพวกเราหรือเปล่า เคเลบไม่เข้าใจคำถามนี้หรอกครับ และจากนั้นไม่นานมาตินก็ตามมาสมทบ เหลี่ยมที่คิดว่ามาตินยังเป็นพวก เขาแหกปากโวยวายขอความช่วยเหลือไม่หยุด แต่ความหวังนั้นก็พังลง มาตินเล่นยิงหน่วยรักษาความปลอดภัยทิ้งต่อหน้าต่อตา เคเลบกับเบอร์นาร์ดนี่เวอร์ไปแล้วครับ มาตินสั่งให้เลียมวิ่งหนีไปก่อนที่เขาจะระเบิดหน้าโง่ๆนั่นทิ้ง แล้วค่อยสั่งให้เคเลบรีบตามไปเก็บงานอีกที ไม่งงใช่ไหมครับ เคเลบกับมาตินต่างก็เป็นเด็กของโดโลเลส ที่เหลือตรงนี้จะมีแค่เบอร์นาร์ดกับมาตินเท่านั้น มาตินจำเบอร์นาร์ดได้ดีเลยล่ะกำลังสงสัยอยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะโผล่มา ทางด้านเมฟ เธอคิดมาตลอดว่าโดโลเลสพามูซาชิออกมาจาก Westworld และสร้างเขาขึ้นมาใหม่ ซึ่งเธอคิดผิด คนที่อยู่ในร่างมูซาชิ คนที่อยู่ในร่างมาติน คนที่อยู่ในร่างชาร์ลอตก็คือโดโลเลส ไม่ใช่ว่าเล่นไม่เนียน แต่มันถึงเวลาที่ต้องเปิดเผย โดโลเลสในร่างชาลอตจงใจยั่วยุชายชุดดำคุยกับลูกสาวรู้เรื่องแล้วเหรอ เธอยอมให้คุณไปจากที่นี่ง่ายๆเหรอวิลเลียม มันน่าตลกดีนะ ที่คุณคิดว่าคุณเลือกฆ่าลูกสาวตัวเอง คุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกความเศร้าโศกของตัวเองด้วยซ้ำใช่ไหมเพื่อนเก่า ตอนที่โดโลเลสเอาหน่วยควบคุมออกมาจาก Westworld เธอเอาออกมา 5 ลูก 1 ลูกเป็นของเบอร์นาร์ด ส่วนอีก 4 โดโลเลสคัดลอกตัวเองใส่ไว้ในนั้น ที่ต้องเลือกเส้นทางที่แสนโดดเดี่ยว เพราะมีแค่ตัวเธอเท่านั้นที่ไว้ใจได้ เอาของเมฟก่อนครับ โดโลเลสในร่างมูซาชิพยายามหยุดเธอ ไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของเซอร์ลักสองคนนี้ซัดกันอยู่สักพัก แต่เหมือนว่าผลแพ้ชนะจะออกมาเร็วกว่าที่คิด มูซาชิเป็นฝ่ายเหนือกว่า เอาชนะเมฟไปได้อย่างง่ายดาย และเบอร์นาร์ดอันนี้ง่ายหน่อย โดโลเลสในร่างมาตินคำนวณไว้อยู่แล้ว ว่าเบอร์นาร์ดต้องสร้างเครื่องมือบางอย่างที่ใช้ได้ผลกับพวก Host แค่ขโมยมาใช้เองซะก็จบ ฝั่งชายชุดดำ โดโลเลสในร่างชาลอตปั่นประสาทเขาไปยับยับโล่งไหมวิลเลียม ที่ได้รู้ว่าภาพหลอนบางอันของคุณมันเป็นของจริง ตอนนั้นชายชุดดำสติแตกจัดเลยครับแฉว่านางนั่นมันไม่ใช่ชาลอตมันเป็นหุ่นที่สวมรอยมา หล่อนไม่ใช่ของจริง ไม่มีอะไรเป็นของจริงเลย เรียบร้อยครับ ติดกับก็ให้เต็มๆ กาสองคนที่เข้ามารวบเป็นพนักงานของโรงพยาบาลจิตเวช เรื่องที่ชายชุดดำแหกปากโวยวายไม่ต่างอะไรกับการฝังตัวเอง เขากลายเป็นคนบ้าในสายตาหมอ ต้องถูกกักตัวไว้ในโรงพยาบาล ผลพวงอีกอย่างคือชาลอตจะได้สิทธิ์การบริหารเดลอสแบบชั่วคราว มันคือแผนสุดแสบของโดโลเลส อย่างที่บอกไปข้างต้น โดโลเลสปล่อยให้เมฟอยู่ในมือของเซอร์ลักไม่ได้จริงๆ เธอในร่างมูซาชิหวังจะงัดหน่วยควบคุมออกมาจากหัวเมฟ แต่ในตอนนั้นคนในแก๊งเข้ามารายงานความเคลื่อนไหว มีกองทัพติดอาวุธกำลังมุ่งตรงมาที่นี่ คาดว่าเป็นคนของเซอร์ลักที่แกะรอยตามมา มูซาชิไม่มีเวลาจริงๆ ก็เลยต้องปล่อยเมฟไว้ก่อน ปิดท้ายตอนนี้กันที่ชายชุดดำ หมอประเมินเบื้องต้นแล้วว่าเขาไม่ดีขึ้นก็เลยโดนขังไว้ในโรงพยาบาล แต่อยู่ๆโดโลเลสในชุดเดรสสีน้ำเงินก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้า เธอบอกว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงสินะ นี่เป็นคำขอสุดท้ายของเอมิลี่ ขอให้คุณใช้ชีวิตเน่าตายอยู่ในโรงพยาบาล เป็นนักโทษจากบาปของตัวเอง คุณเดินทางมาถึงใจกลางเขาวงกตของคุณแล้ววิลเลียม แต่เขาวงกตมันคือความเข้าใจ คุณยังไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองเป็นใคร ถามคำถามฉันสิ วิลเลียม คำตอบที่คุณอยากรู้แทบขาดใจ ชายชุดดำนั่งคิดอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยปากมาว่า ฉันใช่ ใช่ตัวเองไหม โดโลเลสดูจะพึงพอใจกับคำถามนี้ประมาณหนึ่ง เธอทิ้งท้ายไว้แค่ว่า ยินดีต้อนรับสู่จุดจบของเกม เธอกำลังทำอะไรกับชายชุดดำกันแน่ แต่ดูๆแล้วค่อนข้างคล้ายกับตอนที่โดโลเลสค้นพบเขาวงกตของตัวเอง เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทัน ตอนแรกคือการดึงเคเลบเข้าร่วมทีม โดโลเลสบอกคอนเซปต์ของรีโฮโบมไปตามตรง หากสำเร็จมันสามารถกำหนดอนาคตของทุกสิ่งได้ ไม่ว่าเคเลบจะพยายามฝืนแค่ไหน ก็ไม่มีทางหลุดพ้นจากชะตาที่เซอร์ลักเลือกให้ โดโลเลสจุดไฟในตัวเคเลบเพื่อที่เขาจะได้เลือกชะตากรรมของตัวเอง ส่วนเซอร์ลักอยากให้เมฟช่วยตามหาโดโลเลส รีโฮโบมจะอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้น หากมันได้เรียนรู้มนุษยชาติ ผ่านห้องสมุดที่อยู่ในหัวโดโลเลส สิ่งที่เมฟจะได้ตอบแทนคือการได้พบกับลูกสาว อีกตอนจะเป็นการลงมือซะส่วนใหญ่ โดโลเลสวางแผนรวบตัวเหลี่ยม ถึงจะมีคนเข้ามาขวางบ้างแต่ทุกอย่างเรียบร้อยดี ชายชุดดำโดนชาลอตปั่นยับ จนต้องเข้าไปนั่งสงบสติอารมณ์ในโรงพยาบาล แต่ส่วนของเมฟเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่น โดโลเลสแย่งหน่วยควบคุมของเมฟมาจากเซอร์ลักไม่ได้ และสุดท้ายเบอร์นาร์ดเหมือนว่าโดโลเลสกำลังรอเขาอยู่ แต่เพื่ออะไรเจอกันในตอนหน้า และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี